คุณรู้หรือไม่ ประวัติศาสตร์ กับตำนาน มันเป็นของคู่กัน
เพื่อนอยากรู้ไหมครับ ว่าคลิปข้างต้น มีประวัติเป็นมายังไง สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะนำเสนอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวัดพระนางสร้าง ว่าในโบสถ์มีประวัติเป็นมายังไง และมีอะไรบ้าง
เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะคะ
Action.
งั้นก็เริ่มกันเลยนะคะ
Please join me this way. The temple Wat Phra Nang Sang is different from other temples because their sepha is different from usual temples and each one in their temples are different. This way we have the JD and the Honalika. The roof is simple without any shafa bai praka, which usually exists in other temples.
ต่อไปไปดูลักษณะภายในของโบสถ์นะคะ
ในส่วนของหน้าต่างหากทุกคนสังเกตจะเห็นได้ชัดว่าผนังมีความหนามากเป็นพิเศษ
โดยสันนิษฐานว่า Bro, are you okay? Are you good? เจ็บหัวหรือเปล่าเป็นไรไหม
โดยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการตั้งใจสร้าง เพื่อทำให้อากาศภายในโบสถ์ไม่ร้อน
และในส่วนต่อไปนะครับ ส่วนของพระประธานของโบสถ์นี้นะครับพระประธานของโบสถ์นี้เนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะเกิดการบูรณะมีเป็นลักษณะของพระประธานสีขาวปากแดงนะครับ และหลังที่เกิดการบูรณะเนี่ยพระประธานเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ ซึ่งเจ้าอาวาสคนล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีทองเพราะว่าพระประธานสีขาวเนี่ยเกิดการชำรุดแล้วก็เกิดการแตกหักอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูดิ
ในส่วนด้านหลังพระประธานนะครับ จะมีพระพุทธรูปปางนอนอยู่ และบริเวณนี้เคยเป็นบ่อน้ำมาก่อนครับ ซึ่งมีเรื่องเล่าเอาไว้ว่าชาวบ้านได้แอบสมบัติใต้บ่อน้ำและฐานพระเพื่อป้องกันขโมยจากข้าศึกและพม่า และในปัจจุบันได้ทำการปิดปากบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
วัดพระนางสร้างเป็นวัดที่เก่าแก่ และเป็นแหล่งประวัติศาสตร์เมืองถลางที่สำคัญแห่งหนึ่ง เพราะเคยเป็นค่ายสู้รบกับพม่าเมื่อปี พ.ศ. 2328 นอกจากนี้ภายในอุโบสถเก่าแก่ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปดีบุกที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในโลก 3 องค์ เรียกว่าพระในพุงหรือพระสามกษัตริย์ ซึ่งอยู่ในอุทรของพระพุทธรูปหล่อองค์ใหญ่ 3 องค์อีกชั้นหนึ่งด้วยค่ะ
เออ
1
แล้วก็จะไปเฉลยความเชื่อกันนะครับว่าคลิปข้างต้นที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราใช้ในความเชื่อของ พระกินคนพระกินคนเนี่ยอาจจะเป็นแค่นิทานหลอกเด็กที่ทั้งชาวบ้านแล้วก็นักโบราณคดีเนี่ยสันนิษฐานขึ้นมาว่าอาจจะเป็นนิทานหลอกเด็กเนื่องจากว่าข้างในนี้เนี่ยเก็บสมบัติและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไว้เยอะมาก จึงทำให้คิดว่าวัดแห่งนี้เนี่ยมีสมบัติอันล้ำค่าก็เลยสร้างนิทานขึ้นมาว่า วัดแห่งนี้นี่มีพระที่กินคนอยู่เพื่อที่จะไม่ให้คนเข้าไปยุ่งในโบสถ์เพราะเนื่องจากเก็บพวกของมีค่าและก็สมบัติทางประวัติศาสตร์ต่างๆครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ
นี่ แต่เธอรู้ไหมว่าประวัติศาสตร์ที่เราไปฟังกันมาเนี่ยที่เราอ่านให้เราฟังเนี่ยเราว่ามันเกิดการบิดเบือนเพราะว่าเรื่องเล่าเนี่ยมันแบบมันปากต่อปากอะเธอมันเชื่อถือไม่ได้เธอรู้ไหมว่าเราไม่พอใจมากๆกับที่ผู้ใหญ่อะไปทำลายสิ่งเก่าๆสิ่งที่มันแบบควรอยู่ของมันอะกลับกลายเป็นว่าไปบูรณะใหม่ทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยไม่ว่านี่แบบไม่ค่อยโอเคเลยอะกับที่แบบผู้ใหญ่แบบมาทำแบบเนี้ยเธอรู้ไหมว่าแบบเราเสียดายมากๆที่ไม่ได้เห็นแบบของเมื่อก่อนว่าเป็นยังไงแบบคือเรารู้นะว่าแบบพระมันอยู่ในภูมิแต่เราก็อยากเห็นว่าแบบมันอยู่ในภูมิแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคือว่าเราไม่โอเคเลย ใช่